สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่แม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้แม่เพลินมีไพ่สองใบหนึ่งและสอง สองกองนี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่าแฟนเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะ เรื่องราวเป็นแบบไหนก่อนที่เลือกกองไพ่กดติดตามให้กับแม่เพลินนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะว่าเลือกไพ่กองไหนอย่าลืมกดหัวใจกับแม่เพลินด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วหนึ่งและสองแฟนเก่าจะกลับมาไหมค่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มที่กองที่หนึ่งนะคะ แฟนเก่าจะกลับมาหรือเปล่าขอไพ่สามใบก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้างขออนุญาตดูนะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะไพ่ขึ้นมา The Magician นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ค่ะเป็นความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมกันก็ได้ หรือว่าต่างอายุก็ได้ค่ะไพ่ขึ้นมา The Magician นะคะแล้วว่าต่างคนต่างเจ้าอารมณ์ มีปัญหาเรื่องของอคำพูด มีปัญหาเรื่องของการทะเลาะออกไปนะคะ ถามว่านะคะในที่สุดแล้วเขาจะกลับมาหรือเปล่าคะง่าย ๆ เลยกลับมาไหมคะไพ่บอกว่านะคะ ยังไม่กลับเออถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะในความสัมพันธ์นี้ขอถามให้ก่อนเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ไพ่บอกว่านะคะมีการบล็อกกันไป มีการบอกเลิกอาจจะเป็นฝั่งเราค่ะบอกเลิกเขาไปว่าเลิกกันไปเหอะเลิกกันไปเหอะไม่ต้องมายุ่งกับฉันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเขาน่าจะบล็อกเรานะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้เรื้อรังมานานแล้วเรื่องของความเอาแต่ใจไม่ค่อยไม่ค่อยเขาเรียกอะไรอาจจะแบบระแวงกันก็ได้ ไม่ค่อยไว้ใจกัน ดังนั้นถามว่าจะกลับมาไหมไม่คิดว่ายังไม่กลับ แล้วเราควรจะทำยังไงไม่เพิ่นเปิดต่อให้นะคะ เราควรจะทำอย่างไรค่ะ กลับมาดูแลหัวใจเราซินะคะเราต้องเดินหน้าต่อนะคะ และย้อนกลับไปดูเฮ้ยฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า แต่เรื่องมันแล้วไปแล้วช่างมันและเริ่มต้นใหม่และเพื่อนคิดว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งเขายังไม่กลับนะคะสู้ๆนะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองไว้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างเขาคนนั้นจะกลับมาหรือเปล่าขออนุญาตดูเลยนะคะไพ่ขึ้นมาค่ะเป็นองค์ไพ่พระกฤษณะพระแม่กาลีนะคะแล้วก็ ในความสัมพันธ์นี้แม่เพิ่นคิดว่าเป็นรักสามเศร้านะจ๊ะเป็นรักสามเศร้าเขาต้องเลือกใครประมาณนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นรักสามเศร้านี้เราเป็นส่วนไหนไม่เพิ่นขอดูก่อนละกันรักสามเศร้าเขาไปแล้วนะคะเราเป็นส่วนไหนชีวิตของเขาค่ะไพ่ขึ้นมาเป็นรักที่เป็นความลับนะจ๊ะเป็นอะไรมืดๆไม่ค่อยสว่าง ดังนั้นความสัมพันธ์นี้เป็นความรักที่เป็นความลับและเขาต้องเดินออกจากเราด้วยความจำเป็น ซึ่งเขาจะต้องไปรับผิดชอบในส่วนที่เขาต้องทำนะคะ ถามว่าในที่สุดแล้วเขาคนนั้นจะกลับมาหรือเปล่าคะไพ่บอกว่านะคะ อนาคตข้างหน้ามีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามานะคะไพ่ขึ้นมามีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามา แต่ว่าถ้ากลับเข้ามาแล้วเป็นยังไงไม่เพิ่นถามให้แล้วกันนะคะกลับเข้ามาค่ะแม่เพิ่นคิดว่าเราเหนื่อยเหมือนเดิม เราต้องตกอยู่ในสถานะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคิดเอาละกันนะคะว่าเราควรจะทำอย่างไรดีนะคะตัวไปปรับใช้นะคะ ถามว่าเขาจะกลับมาไหมคนที่เลือกสำหรับที่สองไม่เพิ่นคิดว่ากลับ แต่กลับมาแล้วเนี่ยไม่เพิ่นคิดว่าถ้าเกิดกลับเข้ามามันก็เป็นอะไรที่มันต้องคาราคาซังอยู่แบบนั้น เพราะฉะนั้นลองไปปรับนะคะว่าเราควรจะทำอย่างไรดี ความถูกต้องความสบายใจจะเอาอย่างไรดีนะคะ ลองไปปรับใช้นะคะ อะไรที่ไม่ใช่ไม่สบายใจวางลงที่ใช่ไปปรับใช้เท่านั้นนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ